ที่นี่เป็นน้ำตกร้างนะครับ ก็มีคุณแม่กับลูกท่านลูกคนหนึ่ง ไปหากุ้งหาลูกออสในป่านะครับเพราะลูกของเขาเนี่ยจมน้ำนะครับ แม่เขาก็หาสวิง้กุ้งหาสวิงปลาอย่างเงี้ยพวกลูกออสอะไรอย่างเงี้ย
โอ โอ้ โอ้
แล้วลูกเขาเนี่ยสะดุดนะครับ สะดุด ลื่นลื่นลงหินอะจมน้ำเลยนะครับ ทุกคนครับ
อืม
เหตุการณ์นี้ก็คือแม่เขาเนี่ยเล่าให้ผมฟังเองเลยนะ ก็เลย ผมพูดได้สักพักหนึ่งมันมีเสียงอะไรไม่รู้
ใช่ใช่ครับเหมือนมีเสียงอะไรร่วง
ก็ก็แก๊กแก๊กลงข้างหลัง
ใช่ครับใช่
แล้วก็ นะถ้าฟังดีๆมันมีนะพี่ๆมันมีเสียง
วันนี้ผมหวังว่าผมจะได้เห็นเด็กวิ่งหรือว่าเด็กตกน้ำหรือว่าอะไรสักอย่างนะผมหวังว่าอย่างนี้นะพี่ๆนะครับ
ใช่ครับผม
ไปกันเลยครับ
ไป let's go
ไป ไป
นี่นะครับพี่ๆนี่ก็จะเป็น บริบรรยากาศนะครับ